ทุกวันนี้แพนใช้ชีวิตง่ายขึ้นมาก อยากรู้ไหมว่าเพราะใคร เช่ารถกับ True Leasing ไปเที่ยวกับแพนกันนะคะ
ลูกค้า ทรู ใช้ชีวิตง่ายขึ้นกับ True Leasing ลดสูงสุด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บริการรถเช่าขับเอง รถมินิโค้ช เมอร์เซเดส-เบนซ์ สปรินเตอร์ พร้อมคนขับ รถบัสพรีเมียม พร้อมคนขับ รถยกสไลด์ และแพ็กเกจล่องเรือเจ้าพระยา เรือแฮคเกอร์คราฟต์พร้อมคนขับ ให้ True Leasing ไปกับคุณ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สแกนเพื่อดาวน์โหลด ล็อกอิน และรับสิทธิพิเศษได้ที่แอป True ไอ ดี